วันนี้เราจะมาเล่นเกม
ฉันก็งงเหมือนกันว่ามันเป็นเกมอะไร
ผี horror โง่
ตั้งชื่อส้นตีนอะไรของมัน
เนี่ยส้นตีนเนี่ย โอเคมาเริ่มเลย
เอาละ
เลือก New Game
ไปได้ยัง
ลาสเทอร์ภูมิใจเสนอ ฉันงงมาก เวลาเริ่มเวลาตี 1:25นะ บ้านหลังหนึ่งแถวชานเมือง นี่โพกับไม่ตั้งยังไม่นอนอีกแล้วเนี่ย โอเค แล้ววิ่งได้ด้วย ใช่ เอ๊ะจำได้ถ้าแมวมันเคาะกระจกแตกได้น่าทำมัน โอเคของโชว์โง่ๆเลยไปถามพ่อกัน ไปดูดิ เบียร์ ถามพ่อกัน จะเอาอะไรดีนะพ่อทำอะไรน่ะ ก็อ่านหนังสือไปเรื่อยๆแหละแล้วก็รอดูมวยด้วย ยังไม่นอนอีกเหรอ มาเข้าห้องน้ำดิพ่อเนี่ยต้องถามตีหนึ่งแล้วมานั่งทำอะไรเนี่ยไอ้ตังก็ไม่นอนดูทีวีอยู่นั่นแหละแล้วมวยอะไรเขาชกกันตอนตี 1ตี 2เนี่ยมีดิเอ็งไม่รู้เหรอช่วงเนี้ย นักมวยกำลังดีดเลย สงสัยนักมวยกินแดกมาดูดม้าดีด เฮ้ยห้องนี้เข้าได้ใช่ไหม โอเคเข้า อันนั้นเลยรู้เลยว่ามันคืออะไร และนี่ โปสเตอร์ เกมพลาสติกทำไมไม่ใช่วันพีซ นี่สมุดเรียนเดี๋ยว อ่านไปก่อนแล้วกันโอเค ดูตรงนั้นดิ นั่นน่ะเอานี่สีส้มมาเนี่ย นั่นน่ะตรงนั้นแหละ น่ะ นั่นช้างใช่ไหม ช้างใช่ไหม โอเคมันคือช้าง สงสัยเด็กนี่ชอบกินยำยำช้างน้อยแน่นอน 100% ไปต่อ เดี๋ยวถามไอเด็กตั้ง เดี๋ยวเมื่อกี้นี่อะไร ไงไอ้ตั้ง <coughs> ตอนที่ช่วงนี้ไม่สบายเสียงแหบเสียงไอ เสียงไม่แหบหรอกไอเฉย <coughs> ไปนอน นี่ไปนอนได้แล้วดูทีวีนี่ทำไมนี่เขาโดนโทรศัพท์กันแล้ว ไม่พี่ต้องดูนี่ก่อนในโทรศัพท์มันประกาศอะไรไม่รู้ มันประกาศบ้าอะไรเนี่ยแสงสีฟ้าเนี่ย แสงสีฟ้าเนี่ยทำให้จอแตก โกซ่าขนาดนี้ก็ ไม่สามารถอธิบายได้มีคนแจ้งว่าโดนผีหลอกเป็นจำนวนมาก ยังไงก็ตามขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณไตร่ตรองให้ดี แล้วไงต่อแต่อย่าออกไปไหนในเวลานี้ขอบคุณค่ะ เฮ้ยดูอะไรว่าอะไรวะเนี่ยโทีวีรายการผีอ่ะเนี่ยแกควรไปนอนได้แล้วนะ ไอ้ตั้ง ใช่ที่ไหนล่ะนี่มันข่าวด่วนเลยนะ จานผีหลอกหนีเร็วอยู่ไม่ได้แล้ว โอ้ผีโอบากางู แห่ ดูนั่นดิครับว่าแห่ หญิงสาวโดนเหรอโดนผีหลอกไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับเธอและครอบครัวแล้วก็ผ่านไป3 ชั่วโมงก็มีแมวที่เข้ามาแอบมันจะเอากินของกินจนตาย เดี๋ยวเมื่อกี้นี้พูดอะไรเนี่ย โอเค ถ้าถึงแมวแล้วเราก็ save ไปเลย โอเคแล้วก็ ออกดิ โอเคพอตอนนี้ save เรียบร้อยก็ได้เวลาแมวเที่ยว บอกว่ามาหาของกินใช่ไหม ทำอะไรอู้จานแตก ปลาทูกับอะไรดำๆดูมันคือช็อกโกแลตที่มัน ที่คือแบบกินแล้วขี้แตกขี้แตนกินปลาทูดีกว่า โอ้แค่กินปลาทูก็ไม่รู้สึกอะไรลงต่อไปเลยเหรอ สงสัยจะอิ่ม อย่ากินช็อกโกแลต ลืมไปถ้าครบ 1,000 ซับเมื่อไหร่ ผมจะเปิดหน้า และจะ กิน ไส้กรอกในป่า คิดจะกินเพื่อนยาก3 รอบ ไปกันต่อ ไม่มีใครเห็นอะไรทั้งนั้น จุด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  พ่ออยู่ไหนช่วยด้วยตำรวจมันมีเสียงดังมาแบบแป๊บบอกเสียงก่อน มันดังประมาณนี้ โอเค ฮัลโหลบ่ได้อยู่เนี่ย เมียว บ้าเอ้ยนี่มันแมวเหรอไม่ตลกนี่มันเป็นผีอะไรเนี่ย แมวแมวอะไรเนี่ยลมขาด <coughs> โอ้ยแค่นี้แหละ แม่งตัดสายทิ้งโง่ๆเลยไอ้สัส เสียงดังจากประตูหน้า แป๊บ เสียงดังมากว่าจะประตูหน้าก็ต้องออกไปแหละ เมียว <laughs> จะออกไปดีไหมนะ เอากดอันนี้จะพวิ่งใช่ไหม ใช่กดเลย ถ้าไม่วิ่งก็จะเดินช้าแบบนี้แหละ อุ้ยนี่มันเด็กชายรามี่ เด็กชายรามี่เกิดที่ปาเลสไตน์ อะไรเนี่ย คนโง่ๆที่มันดังอยู่ดีๆก็ไปหัวเราะใส่แมว คนดีมากสติ สตางค์อยู่ไหนไม่รู้เลย เดี๋ยว ดูนั่นดิเสาไฟฟ้า เฮ้แมวแอบได้เห็นไหมว่าแมวอยู่ตรงไหน ฮัลโหล <laughs> ไม่เห็นหรอก ขวาร้ายซ้ายดี ขวา ยี่ อูเชียงคง ถังขยะที่ลมและหอม <sighs> เรียงกงสาขาแถวนี้แหละ จำหน่ายอะไรแท้ ช่วงล่างช่วงบนช่วงล่าง โทร191นี่มันบ้าเลยเนี่ย <laughs> อุ้ยน่าเกลียดรถถัง ใช่มันก็ปกติดีรถถังก็อยู่ในนี้แหละ แป๊บนะ <laughs> เรียบร้อย นิสสัน <laughs> แต่เอาอีกรอบนึงได้ไหม แป๊บนะ <laughs> ไปแล้ว มันเริ่มดังแล้วเริ่มดังแล้ว มากัน ไม่ทราบว่าถังขยะสามสีมันดูเหมือน ใช่อบงอาเสะ ถังขยะอะไรให้เดา ถังขยะเอ้ยสีฟ้าล่ะ สีฟ้าคือ อันนี้สีเหลืองสีเหลืองคืออะไร ถังขยะอะไรให้เดาเหรอ ถังขยะอะไรให้เดา ถังขยะ <laughs> เกิดเข้ามาอู้แถวนี้มีเนื้อขายด้วยเหรอเนี่ย แล้วปลาเหี้ย นี่มันปลาอะไรเนี่ยแมวไม่อยากแมวไม่กล้ากินแมวหนีละลาก่อน แมวหนีไปไหนเนี่ย เริ่มหลอนละ ไม่หลอนเลยหลังจากเจอป้ายเนี่ย ตลาด ไปกันเลย ต้องไปเจอนายรามี่เอเลี่ยนที่อยู่ตรงนี้ก่อน เอเลี่ยน เฮ้ยแมว ฉันไม่เคยเห็นแมวมาก่อนเลยแล้วจะ กินแมว ไอ้เด็กนี่โอ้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 เฮ้ เฮ้ย โอ้หนีไอ้รามี่เอเลี่ยนไม่ได้แล้ว มันไปแล้ว เย่ มันไปจริงใช่ไหม ฮู้มันไปแล้ว เด็กชายรามี่เกิดที่ปาเลสไตน์ มีกุญแจตกอยู่ เก็บไม่เก็บ เก็บอยู่แล้ว ชีดเสียงอะไรเนี่ยแหละ เสียงเพราะมากเลยเอาขึ้นมาดิ สถานีอนามัยอยู่ตรงไหนนะ เดินไปเถอะ อู้ ไปข้างล่างดีกว่า กูเจอ ถ้าเจอผีไม่รู้ด้วยแล้วกัน ไปทางนี้ดีกว่า รู้เลยข้างบนไป กุญแจสถานีอนามัยกูใช้แล้ว เข้าดิ <coughs> ก่อนที่จะไปเจอห้องนี้ใช่ไหม นั่นไง เห็นเลย ระเบิด ระเบิดเถิดเทิง ว้าว มาดูตรงนี้ รู้ว่าต้องทำอะไร มีเอกสาร รายงานคนไข้นายรามี่ นายรามี่เขาได้รับความเสียหายเห็นผีโง่ <laughs> พอตรวจดูเขาน่าจะเป็นทางสมองมากกว่า เลยต้องพาเขาไปโรงพยาบาลบ้า แล้วเขาก็เป็นเห็นผีแต่อ้างว่าเห็นผีจริงๆ แล้วเกิดประสาทหลอนกันไปตับๆกันแล้วก็กลายเป็นผี ฮะ อะไรวะ อ่านไม่ออก แล้วผู้ป่วยที่ไม่เห็นโดนผี ไอ้ชิ ตกใจในรามี่เลยนะ แกจะไปไหน เฮ้ย เจ้าแมว แมว ฮะ แกพูดอะไร แกอยากโดนเหรอ มันในผีดักอยู่ข้างนอกอะถ้าแกให้แกไว้ อย่างนี้ฉันเชื่อฉัน นี่แกเชื่อฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันคุยกับแมวรู้เรื่องเนี่ยเลย ไม่อยากเชื่อเลย ฉันแค่ มันคือเรื่องจริง ที่ฉันมีพลังจิตประสาทหลอน ไอ้รามีประสาทหลอน เฮ้ยฉัน ช่างผีมันไปแล้ว เพราะมันรู้ทันพวกเรามุกมัน เลยคงจะไปแล้วมุกคงก็จะฉันไปก่อนนะจะปวดขี้ โอเคคราวนี้ไม่เจอผีเพราะไม่ได้ขึ้นไปบนนั้นถ้าขึ้นไปบนนั้นก็จะ ผีหลอกวิญญาณหลอน โอเคไปกันเลย เบาเสียงก่อน โอเค เดี๋ยวคนดูจะหลอน ไอ้รามี่ไอ้วิ่งเร็ว ไปด้วยไปด้วยไปด้วยขอเข้าด้วยขอเข้าด้วย มาแล้วมาแล้วรามี่ จำได้ว่านี่คือห้องน้ำ ไอ้ รามี่เข้าห้องน้ำวันนี้ <coughs> ส่องกระจกแป๊บ <coughs> ไอ้รามี่แอบดูแป๊บนะ <laughs> ตามมาทำไมเนี่ย <laughs> แค่อยากจะขี้นะ ฉันไม่เข้าใจแกจริงๆ รู้ไหมฉันว่าจะ <coughs> แต่ เสียอย่างเดียวสตาร์ทไม่ติดแค่เอาน้ำมันเกียร์ น้ำมันไดเกียวมาเข้าใจไหมแล้วถ้าจะพาแกหนีไปด้วย ไปดีกว่า ไปกัน แต่เราจะไม่ทำตามที่รามี่บอกได้ไหม ถ้าเราไม่ทำตามที่รามี่บอกจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ นั่นไงฉากจบ good ending ของเรา แบบนะ แจกนิ้วแบบเงียบไว้ เดี๋ยวค่อยมาลอง จบคลิป ค่อยลอง อู้คุณบอกว่าจะ ไม่ติดตามอย่างนั้นเหรอ ก็ได้ fuck you ไอเด็กเปรต เฮ้ยแม่ทำกันได้ไงรู้ว่าแกเป็นผี เสียใจ ไม่รอเลย ได้ผลเหมือนเดิม save ไหน อะไรเนี่ย ไหนเนี่ยจำได้ว่า save ไว้นะ นี่ โอเค เดี๋ยว กลับ save นั้นดิ save Save ไหนเนี่ย แสดงว่า save ด้านบน หมดแล้วอ่ะ อ๋อ ลบเซฟไปแล้ว ก็ได้ ไม่แน่แจกนิ้วเลย ไม่เป็นไร จากจบรามีก่อนก็ได้ ถ้าทำสั่งจัน คัดเอา พบน้ำมันไดเกียว โตเกียว ไป
เอาออกเลยเขาไม่
ไป เข้านี่ต่อ แล้วก็ ไปหารามี่ นี่ไงรามี่อยู่นี่
เข้าไปเล่น
ดีมากเจ้าแมว เราไปจากที่นี่กัน รอแป๊บ เวลาต่อมา <coughs> เอาล่ะ ไปกันเถอะ วิ่ นิซาน ค่อยต่อย